อ่าเทศมนตรีเลวิสบอกกับฉันว่าเธอเพิ่งมาถึง ฉันชื่อ Marnie นะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออภิญญาสุทธิรงวงศ์นะคะ ชื่อเล่นชื่ออายค่ะ ก็วันนี้ได้รับบทเป็นป้า Marnie นะคะ ป้าร้านขายสัตว์นะคะ ใน Stardew ค่ะ
ฉันค้าขายเกี่ยวกับปศุสัตว์ แล้วก็ของใช้สำหรับสัตว์ อยู่ที่ฟาร์มสัตว์เลี้ยงของฉันเอง ว่างๆก็แวะมาเยี่ยมกันบ้างนะ
ก็ดีใจมากเลยเพราะว่าป้า Marnie แกก็เป็นคนแบบว่าดูเป็นป้าน่ารักนะคะ แล้วก็ใจดีก็เลยรู้สึกว่า เออ ตัวนี้เราจะบอกกับเราว่าเสียงเราค่อนข้าง <coughs> ดูมีอายุนิดหน่อย <laughs> ค่ะ
<laughs> ในที่สุด โอกาสที่จะได้อวดความพยายามอย่างหนัก ในชมรมแอโรบิกของฉัน ยี่ เก้าอี้เปียกๆ โอ้ย ร้อนจัง
โอ้วันนี้ก็บรรยากาศดีมากเลยค่ะ แล้วก็พ็อปเพิบอะไรก็เป็น Stardew หมดเลย ก็ happy ค่ะ วันนี้ก็ทำเต็มที่รอชมได้เลยค่ะ
ทำนมทั้งถังหก แย่มากเลยอะ ช่างน่าเสียดาย ผลงานที่เบลินดาที่น่าสงสารของฉัน อุตส่าห์ผลิตมาตั้งนาน
ค่ะ ก็ ก็ทุกๆคนนะคะ ทำอย่างเต็มที่นะคะ อย่างป้า Marnie เองก็ทำเต็มที่นะคะ วันนี้ก็อย่าลืมแวะมาหาป้าบ่อยๆนะคะ มาซื้อน้องๆไปเลี้ยงในฟาร์มบ้างนะคะ อย่าปลูกผักทำไวน์กันอย่างเดียวนะคะ สัตว์เลี้ยงก็ขายดีค่ะ <laughs> รอชมนะคะ บ๊ายบาย